สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเกศินีจะมาสอนนักเรียนในวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เศรษฐศาสตร์ ในเรื่องรายได้รายจ่ายและการออมเงินค่ะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะ หัวข้อแรกรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว เรื่องที่ 1 นี้น้องๆนักเรียนได้เรียนแล้วในเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ในหัวข้อที่ 2 การบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง วันนี้น้องๆจะได้มาเรียนในหัวข้อที่ 2 นะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมเงิน คุณครูขออนุญาตไว้เป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดกันค่ะ เมื่อน้องนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้ว น้องนักเรียนสามารถบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองได้ค่ะ เรามาดูในหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนเปิดไปหน้า 60 ได้เลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการบันทึกรายรับและรายจ่ายของตนเองนะคะ เมื่อน้องนักเรียนนะคะมีรายได้ แน่นอนค่ะน้องนักเรียนก็ต้องมีรายจ่ายเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจดบันทึกรายการใช้จ่ายโดยละเอียดทุกวันเลยนะคะ ว่าน้องนักเรียนเนี่ยจะได้ทราบว่าตัวเองมีรายรับเท่าไหร่ มีรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีเงินเหลือเท่าไหร่ในแต่ละวันค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ 2.1 รายการของรายรับที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม เรามาดูรายรับที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมกันก่อนนะคะ ซึ่งมีรายรับ ที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมดังนี้ค่ะ ข้อ 1 คือค่าตอบแทนในการช่วยทำงานที่สุจริต ข้อ 2 เงินทุนการศึกษา ข้อ 3 เงินที่ผู้ปกครองให้ไปโรงเรียน ข้อ 4 เงินรางวัลจากการทำงาน และข้อ 5 เงินที่ได้รับจากญาติพี่น้อง ทั้ง 5 หัวข้อนี้นะคะ เป็นรายรับที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ รายรับที่เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมนะคะ เมื่อสักครู่เป็นรายได้ที่เหมาะสม เดี๋ยวนี้เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสม เรามาดูกันนะคะว่ามีรายได้อะไรบ้างที่ไม่เหมาะสม ข้อที่ 1 เงินที่ได้จากการคดโกงผู้อื่น 2. เงินจากการลักขโมยของผู้อื่น 3. เงินค่าจ้างจากการทำงานที่ผิดกฎหมาย ข้อ 4 เงินที่ได้จากการเล่นการพนัน ทั้ง 4 รายการนี้เป็นรายรับที่เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะนักเรียน น้องนักเรียนเปิดไปนะคะในหน้า 61 ต่อเลย มาดูในหัวข้อ 2.2 รายการของรายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม เราก็จะแบ่งรายจ่ายที่เหมาะสมและรายจ่ายที่ไม่เหมาะสม เรามาดูรายจ่ายที่เหมาะสมกันนะคะว่าเมื่อน้องนักเรียนเป็นนักเรียนเนี่ยเราจะมีรายจ่ายอะไรบ้างที่เหมาะสมที่สมควรที่จะจ่าย ข้อ 1 คือ จ่ายค่ารถโดยสารประจำทาง ข้อ 2 จ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน ข้อ 3 จ่ายค่ารักษาพยาบาล และข้อ 4 จ่ายค่าอาหาร ซึ่ง 4 หัวข้อนี้เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมนั่นเอง ที่เราควรจะจ่ายในแต่ละวันนะคะลูก ต่อไปเรามาดูรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนะคะ มีรายจ่ายอะไรบ้าง ข้อ 1 รายจ่ายเงินเพื่อซื้อเครื่องเขียนอันใหม่ที่สวยกว่าที่มีอยู่ นะคะ ซึ่งเรามีดินสอยางลบปากกาแล้ว แต่เราไปเจอที่ร้าน เอ๊ะ สวยกว่าอันเดิมที่เรามีอยู่ และเราก็ซื้อนะลูกเนาะ ซึ่งเป็นการจ่ายเงินที่ไม่เหมาะสมนะลูกนะ ข้อ 2 จ่ายเงินเพื่อซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นเป็นลูกอม หมากฝรั่ง ช็อกโกแลต พวกนี้นะคะ เป็นขนมที่ไม่มีประโยชน์นะลูกเนาะ ข้อ 3 จ่ายเงินเพื่อซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ตามเพื่อนนะคะ ซึ่งเรามีเสื้อผ้าอยู่แล้วนะลูกเนาะ ยังสามารถใช้ สวมใส่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ควรซื้อใหม่ตามเพื่อนๆนะคะ ข้อ 4 จ่ายเงินเพื่อซื้อของเล่นราคาแพงนะลูกนะ บางครั้งเราก็ควรจะเก็บเงินไว้ในกระปุกออมสินนะลูกเนาะ เราก็จะไม่ซื้อของเล่นที่มีราคาแพงเกินตัวเช่นนี้นะลูกเนาะ อันนี้คือรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ต่อไปในหัวข้อ 2.3 วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองอย่างง่ายนะลูกเนาะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่าย ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 62 นะลูกนะ ข้างบนสุดนะลูกก็จะเป็นหัวข้อบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงณปภัส รจนานนท์นะคะ เราก็จะเขียนชื่อของเรานะลูกเนาะว่าเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายของใคร เสร็จแล้วในช่องแรกนะคะ ก็จะเป็นวันเดือนปีนะคะ วันที่เราบันทึกนะลูกเนาะ ช่องถัดไปคือช่องรายการว่าวันนี้เราซื้ออะไรบ้างเราจ่ายอะไรบ้าง ช่องถัดไปคือช่องรายรับ ถัดไปคือช่องรายจ่าย และช่องสุดท้ายคือช่องคงเหลือนะคะ เด็กๆมาดูของเด็กหญิงณภภัทรซึ่งเด็กหญิงณภภัทรนะคะจะบันทึกในวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2562 เราก็จะเขียนย่อแบบนี้นะคะ เรามาดูช่องรายการว่าวันที่ 3 มกราคมเด็กหญิงณภภัทรมีรายการอะไรบ้าง อันที่1นะคะพ่อให้เงินประจำวันคำว่าพ่อให้เงินก็อยู่ในช่องรายรับ ซึ่งพ่อให้ทั้งหมด 40 บาทนักเรียนก็เติมไป บรรทัดที่ 2 ค่าอาหารกลางวันวันนี้นักเรียนจ่ายค่าอาหารกลางวันซึ่งเป็น ค่ารายจ่ายที่เหมาะสม จ่ายไปเลยนะคะ 20 บาท นักเรียนก็เติมลงไปในช่องรายจ่าย 20 บาท ต่อไปรายการที่ 3 คือค่าขนม ซึ่งเป็นรายจ่ายนะคะ 10 บาท สุดท้ายในช่องสีชมพูเงินเหลือเท่าไหร่สำหรับวันนี้ นักเรียนได้เงินจากคุณพ่อ 40 บาท ซื้ออาหารกลางวันและขนมนะคะ รวมกัน 30 บาท เพราะฉะนั้นจะมีเงินคงเหลือ 10 บาทนะลูกเนาะ ต่อไปมาดูวันที่ 4 มกราคมนะคะพ่อให้เงินประจำวันวันนี้ได้อีกแล้ว 40 บาท ก็ใส่ลงไปในช่องรายรับ ต่อไปมาดูรายการถัดไปจ่ายค่าอาหารกลางวัน ลงไปในช่องรายจ่าย 20 บาท ค่านมกล่อง 10 บาท ค่าดินสอ 5 บาท เหลือเงินวันนี้เราจะเหลือเงินกี่บาท คุณพ่อให้เงินวันนี้ 40 บาท วันนี้รายจ่ายของเราคือซื้ออาหารกลางวันซื้อนมกล่องและซื้อดินสอ รวมเป็นนะคะ 35 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเงินเหลือ 5 บาทนะคะ รวม 2 วันนี้นะคะ รวมวันที่ 3 กับวันที่ 4เนาะคุณพ่อให้เงินเราไปทั้งหมด 80 บาท รายจ่ายวันนี้เรา 2 วันนี้เราจ่ายไปกี่บาท คือจ่ายไป 65 บาท และ 2 วันนี้เราเหลือเงินกี่บาทที่พอจะหยอดกระปุกออมสินได้ คือเหลือทั้งหมด 15 บาทนั่นเองนะคะ นี่คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่ายของนักเรียนค่ะ เรามาดูต่อในหน้า 62 ด้านล่างสุดเลยนะคะในบทกลที่ว่า มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน จากข้อความนี้นักเรียนควรใช้จ่ายอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ควรใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดซื้อสิ่งของที่จำเป็นนะลูกนะ กินน้อยๆ อย่ากินมากเกินไป กินน้อยก็จ่ายน้อย กินมากก็จ่ายมากนะลูกนะ กินมากก็จะไม่มีเงินเหลือเก็บ ถ้ากินน้อยแล้วลูกน้องจะมีเงินเหลือเก็บ แล้วก็เราก็จะเอามานะคะ ออมไว้นะคะ หยอดใส่ในกระปุกออมสินนะคะลูก เวลาเราต้องการใช้เงินนะลูกเนาะ เราก็สามารถ ใช้เงินในกระปุกออมสินนะคะ แกะออกมาเพื่อใช้ในสิ่งที่เราจำเป็นนะลูกนะ ถ้าเรากินมากๆนะลูกเนาะ ไม่มีเงินเหลือเก็บ ทำให้สุดท้ายในวันข้างหน้าเราจะยากจนนะคะ ต่อไปน้องนักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ รายวิชาสังคมศึกษาชั้นป.2 ขึ้นมาได้เลยค่ะ ต่อไปน้องนักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดหน้า 60 นะลูกนะ เราจะมาช่วยกันทำนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 การบันทึกรายจ่ายรายรับของตนเอง เรามาดูข้อที่ 1 นักเรียนอ่านข้อความและนำตัวเลขหน้ารายการของรายรับรายจ่ายจำแนกลงในช่องว่างให้ถูกต้อง วันนี้คุณครูจะมีคะแนนให้น้อง 10 คะแนน โดยมีรายการตั้งแต่รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 10 นะลูกนะ เดี๋ยวเรามาจำแนกกัน รายการที่ 1 เงินรางวัลจากการชนะการประกวดวาดภาพ รายการที่ 2 ค่ารถโดยสารประจำทาง ข้อ 3 ซื้อของเล่นราคาแพง ข้อ 4 เงินที่ได้จากการขอเพื่อน ข้อ 5 เงินจากการลักขโมย ข้อ 6 ซื้ออุปกรณ์การเรียน ข้อ 7 ซื้อน้ำอัดลม ข้อ 8 เงินที่คุณพ่อให้ไปโรงเรียน ข้อ 9 เงินเก็บจากกระป๋องออมสิน และข้อ 10 ซื้อขนมมาให้คุณแม่ เดี๋ยวเราจะเอา 10 รายการนี้มาจำแนกนะคะ โดยแบ่งเป็นรายได้ที่เหมาะสม รายได้ที่ไม่เหมาะสม รายจ่ายที่เหมาะสม และรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมกัน นักเรียนคิดว่าเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเอา รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 มาจำแนกอย่างไร เรามาดูหัวข้อแรกค่ะลูก รายได้ที่เหมาะสม นักเรียนคิดว่ามีรายการข้อไหนบ้างที่เป็นรายได้ที่เหมาะสมค่ะ ถูกต้องค่ะลูก มีรายการที่ 1 เงินรางวัลจากการชนะการประกวดวาดภาพ นี่คือรายได้ที่เหมาะสม ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ เงินที่คุณพ่อให้ไปโรงเรียน และสุดท้าย รายการที่ 9 เงินเก็บจากกระป๋องออมสิน ทั้ง 3 หัวข้อนี้ 3 รายการนี้เป็นรายได้ที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รายได้ที่ไม่เหมาะสมมีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ มีรายการที่ 4 เงินที่ได้จากการขอเพื่อน ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมนะคะ และก็รายการที่ 5 เงินจากการลักขโมยนั่นเองค่ะ เป็นรายได้ที่ไม่เหมาะสมนะลูกนะ ต่อไปเรามาดูรายจ่ายที่เหมาะสม มีรายจ่ายอะไรบ้างคะที่เหมาะสม ถูกต้องค่ะ คือข้อที่ 2 ค่ารถโดยสารประจำทางนะคะ เวลาเราจะไปโรงเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานเนาะจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่ารถโดยสารประจำทาง มีรายการอะไรอีกบ้างคะ ถูกต้องค่ะ รายการที่ 6 ซื้ออุปกรณ์การเรียน ซึ่งเป็นรายจ่ายที่จำเป็นที่เหมาะสมนะคะ และก็รายการที่ 10 ซื้อขนมมาให้คุณแม่นะลูกเนาะอันนี้นึกถึงคุณแม่เนาะอาจจะเป็นขนมที่คุณแม่ชอบนะคะ ต่อไป รายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนักเรียนคิดว่ามีรายการอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ คือรายการข้อที่ 3 ซื้อของเล่นราคาแพง ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมเลยที่เราไม่ควรที่จะซื้อมานะลูกเนาะ ต่อไปค่ะ คือรายการที่ 7 ซื้อน้ำอัดลม ซึ่งน้ำอัดลมนี้นะคะเป็นสินค้าที่ไม่มีประโยชน์นะลูกเนาะไม่เหมาะสมกับน้องนักเรียนนะคะ ไม่ควรซื้อมาดื่มกินนะลูกเนาะควรจะซื้อเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำผลไม้แทนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 2 นักเรียนทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองใน 1 วัน ลงในตารางและตอบคำถามค่ะ วันนี้นะคะน้องเติมเลยลูกวันนี้เป็นวันที่เราจะมาบันทึกกันนะคะ ตั้งแต่เช้าน้องนักเรียนลองนึกดูซิว่าตัวเองมีรายรับและรายจ่ายอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะลูกเนาะน้องเขียนวันที่เลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ น้องๆเติมเลยวันนี้เราจะลองมาบันทึกรายรับรายจ่ายของวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 กัน เรามาดูรายการแรกในช่องใหญ่ๆเลยนะลูกนะ ช่องถัดไปคือรายรับเป็นบาท ช่องถัดไปคือรายจ่ายเป็นบาท และช่องสุดท้ายคือคงเหลือเป็นบาท และเราก็จะมารวมข้างล่างการสุดท้ายนะคะ เรามาดูรายการแรกข้อที่1แม่ให้เงิน วันนี้แม่ให้เงินน้องกี่บาทคะ คุณครูสมมุติขึ้นมาเนาะ บางคนอาจจะน้อยกว่าคุณครูหรืออาจจะมากกว่าคุณครูก็ได้ วันนี้แม่ให้เงินไป50 บาท น้องนักเรียนก็เติมลงไปในช่องรายรับได้เลยค่ะ ส่วนรายจ่ายไม่มีก็ขีดแดชเงินคงเหลือไม่มีก็ขีดแดชเลย ต่อไปข้อที่2ค่ะ รายการที่2วันนี้น้องนำเงิน50 บาทที่แม่ให้ไปใช้จ่ายอะไรบ้าง เรามาดูหัวข้อที่2ค่ะ ค่าอาหารกลางวัน ใช่ไหมวันนี้น้องต้องรับประทานอาหารกลางวันใช่ไหมคะ วันนี้ ช่องค่าอาหารกลางวันจะไม่ได้อยู่ช่องรายรับแล้วนะคะลูกเราก็ขีดแดชเราจะไปใส่ในช่องรายจ่ายนะคะ น้องเติมไปเลยบางคนอาจจะ10 บาทบางคนอาจ15 บาทบางคนอาจ20 บาทเหมือนคุณครูก็ได้เนาะ คงเหลือยังไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปในรายการที่3ลูก น้องนักเรียนมีไหมวันนี้อาจจะเอานำเงินไปซื้อขนม ถ้ามีน้องก็เติมเลยนะคะ เอาไปซื้อค่าขนมรายรับขีดแดชเลยช่องรายรับไม่มีมันต้องเป็นช่องรายจ่ายใช่ไหมทั้งหมด10 บาทน้องเติมเลยวันนี้ซื้อขนมไป10 บาท คงเหลือก็ขีดแดชไป วันนี้ต่อไปเราไปซื้อ ดินสออีกวันนี้ไปซื้อดินสอรายรับ ไม่มีนะคะเป็นรายจ่ายทั้งหมด5 บาท น้องๆก็เติมเลยนะคะ สุดท้ายหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วเด็กๆก็มารวมนะคะรวมลงไปในช่องรายรับ รายรับวันนี้เราได้รับเงินจากแม่คือ50 บาท ต่อไปเรามารวมค่ะรายจ่ายวันนี้เราจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาท มีค่าอาหารกลางวันค่าขนมค่าดินสอรวมแล้วทั้งหมด35 บาท เพราะฉะนั้นเด็กๆจะมีเงินคงเหลือนะคะทั้งหมด15 บาทเนาะลูกเนาะเอา15 บาทนี้ไปหยอดในกระปุกออมสินได้เลยนะคะ เด็กๆเติมตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในหน้า61ด้านล่างนะลูกเนาะเขาถามว่ารายรับรายจ่ายของนักเรียนมีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแน่นอนค่ะรายรับของเราคือ50 บาท เราจ่ายไป35 บาทรายรับของเรามากกว่ารายจ่ายและทำให้เรามีเงินเหลือเก็บออมซึ่งมีเงินเหลืออยู่15 บาทเราสามารถเก็บ ไว้ในกระปุกออมสินได้เลยนะลูกเนาะ ต่อไป การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีประโยชน์อย่างไรเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ถูกต้องนักเรียนอาจจะตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะมาดูช่องสี่เหลี่ยมอันแรกทำให้ทราบรายรับรายจ่ายของตนเองในแต่ละวัน ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะเนาะเวลาเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราจะได้ทราบว่าวันนี้ตัวของนักเรียนเองมีรายรับเท่าไหร่แล้วรายจ่ายเท่าไหร่นะคะในแต่ละวัน ต่อไปช่องสี่เหลี่ยมที่2ทำให้สามารถควบคุมการใช้จ่ายเงินไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว อันนี้เป็น ประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะนะคะถ้าเราทำบันทึกรายรับรายจ่ายทุกๆวันจะทำให้เราเนี่ยควบคุมการใช้จ่ายเงินของเราไม่ให้เราใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ ก็คือไม่ใช้จ่ายเงินมากกว่ารายรับที่เรามีมากกว่าเงินที่เรารับจากคุณแม่นะคะ ต่อไปทำให้ทราบจำนวนเงินที่เหลือในแต่ละวัน การทำบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้เราทราบเงินที่เราเหลือในแต่ละวันใช่หรือไม่ ถูกต้องค่ะทำให้เราทราบเงินที่เราเหลือนะลูกเนาะว่ามีรายรับ50 บาทจ่ายไป35 บาทแสดงว่าเรามีเงินเหลืออยู่15 บาทนะลูกเนาะจะทำให้เราทราบเลยนะคะว่าแต่ละวันเราเหลือเงินกี่บาท ต่อไปข้อที่4ทำให้สามารถใช้จ่ายได้อย่างไม่จำกัด ไม่จำกัดก็คือใช้จ่ายได้เรื่อยๆเลยนะคะ เรามีเงิน50 บาท เราใช้จ่ายเงินไป80 บาท70 บาท100 บาทแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะลูกเนาะ มันเกินกว่าที่เรามีอยู่50 บาทนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะจะทำให้เราเนี่ยใช้จ่ายเงินจำกัดไม่ใช่อย่างไม่จำกัดนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่4ไม่ต้องเช็คถูกค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูในหน้า62กันกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองได้ถูกต้องถ้าน้องตอบถูกน้องจะผ่านถ้าน้องตอบผิดน้องจะไม่ผ่านนะคะ มาดูสี่เหลี่ยมช่องที่1การบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้ใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมใช่หรือไม่ สี่เหลี่ยมช่องที่2การบันทึกรายรับรายจ่ายทำให้สามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างไม่จำกัดโดยไม่ต้องมีเงินเหลืออยู่ เป็นการสรุปความรู้ที่ถูกต้องใช่หรือไม่ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเช็คถูกสี่เหลี่ยมช่องที่1หรือสี่เหลี่ยมช่องที่2ดีคะ ถูกต้องค่ะเราจะมาเช็คถูกกับสี่เหลี่ยมช่องที่1การบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้ใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกข้อที่1นักเรียนเช็ค ผลการประเมินสรุปความรู้ของนักเรียนผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันนะคะทำข้อสอบเพื่อประเมินตัวชี้วัดกันนะลูกนะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะลูกงานใดที่ก่อให้เกิดรายได้ข้อ1ปลูกผักรับประทานในครอบครัวข้อ2ปลูกผักแล้วแบ่งให้เพื่อนบ้านหรือข้อ3ปลูกผักแล้วแบ่งไปขายที่ตลาด3ข้อนี้ข้อไหนที่ทำให้เกิดรายได้เกิดเป็นเงินขึ้นมาคะ ถูกต้องค่ะตอบข้อที่3ปลูกผักแล้วแบ่งไปขายที่ตลาดเมื่อเราเอาผักไปขายที่ตลาดเราก็จะได้เงินมานะลูกเนาะเรียกว่ารายได้นั่นเอง ต่อไปข้อที่2ข้อใดจัดเป็นรายได้ของครอบครัวข้อ1เงินเดือนของพ่อ ข้อ2เงินค่าขนมจากพ่อแม่ข้อ3เงินตอบแทนจากการทำความดี นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นรายได้ของครอบครัว ถูกต้องค่ะตอบข้อ1เงินเดือนของพ่อเพราะเงินเดือนของพ่อเป็นรายได้หลักของครอบครัวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3รายได้ของข้าราชการมาจากข้อใดข้าราชการก็คือเป็นข้าราชการครูตำรวจพยาบาลคุณหมอนะคะ ข้อที่1เงินเดือนข้อที่2ค่าจ้างข้อที่3ค่าตอบแทน นักเรียนคิดว่ารายได้ของข้าราชการมาจากข้อใด ถูกต้องค่ะมาจากเงินเดือนนะคะซึ่งเป็นรายได้ประจำที่ได้เท่ากันทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะลูก รายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียนข้อที่1ค่าไฟฟ้าข้อที่2ค่าน้ำประปาหรือข้อ3ค่าอาหารกลางวัน ข้อไหนเป็นรายจ่ายของนักเรียนคะ ถูกต้องค่ะ คือข้อที่ 3 ค่าอาหารกลางวัน ซึ่งเป็นรายจ่ายของนักเรียนที่เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมนะลูกเนาะ ส่วนค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปาเป็นรายจ่ายของคนในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งท่านจะมีหน้าที่ในการจ่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ถ้าเรามีรายรับมากกว่ารายจ่ายจะส่งผลอย่างไร ข้อ 1 เป็นหนี้ ข้อ 2 มีเงินออม ข้อ 3 จำนวนเงินลดลง ถ้าเรามีรายรับมากกว่ารายจ่าย คือรายจ่ายน้อยกว่า จะส่งผลอย่างไร ถูกต้องค่ะ จะทำให้เรามีเงินออมนะคะ รายรับมากกว่ารายจ่ายก็จะมีเงินเหลือ เราก็จะนำเงินที่เหลือนะคะ ไปหยอดกระปุกออมสินนะลูกเนาะ จะทำให้เรามีเงินออมนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะลูก การทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีประโยชน์อย่างไร ข้อ 1 ทำให้รู้ว่ามีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่ ข้อ 2 ทำให้เงินในธนาคารลดลง ข้อ 3 ทำให้ซื้อสินค้าได้ถูกลง นักเรียนคิดว่าการที่เราทำบัญชีนะคะ รายรับรายจ่ายอย่างง่ายๆที่ผ่านมา นักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่างไร ถูกต้องค่ะ ทำให้เรารู้ว่าเรามีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่นั่นเองนะคะ จากการที่เราจัดระเบียบในการใช้จ่ายเงิน ก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีเงินเหลือเก็บในแต่ละวันเท่าไหร่นะคะลูก สำหรับวันนี้ในเรื่องของ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองนะคะ คุณครูเกษณีขอฝากภาระงานซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดของน้องนักเรียนอยู่ตั้งแต่ในหน้า 60 61 และก็ 62 นะคะ ฝากน้องๆนักเรียนนะคะ ไป ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายไว้ด้วยนะคะ หากใครชมคลิปวิดีโอแล้วมันยังไม่เข้าใจพอเด็กๆสามารถรับชมคลิปวิดีโอได้ต่อหรือใครจะศึกษาในหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเกษณีขอขอบใจน้องๆนักเรียนที่ได้ตั้งใจเรียนและรับชมคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ